รักนิสสัน เอส เค ชัวร์บางบัวทองสวัสดีค่ะ ข้างๆพี่รักนี้ก็จะเป็นรถอาเมร่านะคะ จะเป็นรุ่นท็อป วี แอล ราคาก็จะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่ว่ายังไม่รวมค่าสีนะคะด้วยเนื่องจากว่ารถคันนี้เป็นสีขาวนะคะ ด้านหน้าของตัวรถตรงนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกจะเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ซ้ายขวาแล้วก็ในส่วนของไฟนะคะ ไฟตรงนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เปิดปิดอัตโนมัตินะคะ เพิ่มความสว่างให้กับลูกค้านะคะ เวลาที่ลูกค้าขับขี่ ทีนี้พี่รักก็มาตกแต่งล้อแม็กให้กับลูกค้านะคะ จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ มาพร้อมยางเลย แล้วก็ฝาครอบเบรกนะคะ ฝาครอบเบรกเป็นสีแดงนะคะ รุ่นอเมร่ารุ่นนี้นะคะ จะมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ กล้องรอบคันนะคะ เวลาที่ลูกค้าขับขี่เพิ่มความปลอดภัยกับลูกค้า แล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของตัว ตรวจจับเคลื่อนไหววัตถุรอบคันด้วยนะคะ แล้วก็ในแคมเปญของพี่รักนะคะ อันนี้พี่รักก็ติดให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นคิ้วกันสาดนะคะ คิ้วกันสาดสี่ด้านเลยนะคะ ฟิล์ม ฟิล์มก็ลูกค้าเลือกเป็น สี่สิบ หกสิบ นะคะ มาพร้อมกับครีบฉลามนะคะ ครีบฉลามก็จะเป็นตัวสีดำนะคะ ซึ่งตัดกับตัวรถสีขาวสวยงามมากนะคะ ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายของ Almera นะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ลูกค้า เป็น แอล อี ดี เวลาที่ลูกค้าเห็นเนี่ย สัญลักษณ์จะรู้ได้เลยว่าเป็น Almera นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูท้ายรถกันนะคะว่า ความจุเนี่ยจะจุได้เยอะขนาดไหนนะคะ เห็นคันเล็กๆแบบนี้นะคะค่ะ เปิดมาเห็นเป็นยังไงกันบ้างคะ ด้านท้ายลูกค้าสามารถวางกระเป๋าเดินทางได้นะคะ สองถึงสาม ใบเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ในแคมเปญของพี่รักเนี่ยก็จะมีถาดท้ายนะคะ ถาดท้ายแถมให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันนะคะว่า รถของ Almera รุ่นนี้ภายในตัวรถเนี่ยเป็นเบาะหนังแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะภายในรถ Almera นะคะ รุ่น วี แอล นะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังที่ไม่สะสมความร้อนนะคะ ลูกค้า แล้วก็เป็นเบาะหนัง two-tone นะคะ ตรงคอนโซลด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นสีเทานะคะ แล้วก็หน้าจอตรงนี้นะคะ หน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอ touch screen นะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto Air ก็จะเป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ เป็นแอร์อัตโนมัติเลย แล้วก็เป็นระบบ Push Start นะคะ ส่วนตรงพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยตรงนี้ลูกค้าสามารถเปิดปิดรับ โทรศัพท์ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเพิ่มเสียงก็ได้นะคะ เพิ่มเสียงวิทยุ หน้าจอตรงนี้ลูกค้าก็สามารถตั้งค่าได้ด้วยนะคะ ตั้งค่าเป็นภาษาไทยแล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะ ลูกค้าจะตั้งค่าแบบไหนนะคะ ในแคมเปญของพี่รักนะคะ โปรโมชั่นของพี่รักดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่างวดก็จะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะคะ ทั้งหมดจะอยู่ เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากจะได้ค่างวดที่ถูกลงกว่านี้ก็ได้นะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมลูกค้าสามารถทักหาพี่รักได้เลยนะคะ เบอร์โทรของพี่รักนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่สามสามแปดสี่สอง นะคะ หรือว่าจะเป็น ไลน์ นะคะ สองห้าห้าหก สองห้าสี่ห้า นะคะ ช่องทางของพี่รักห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะ จะเป็นช่องทาง YouTube นะคะนิสสัน by รักนิสสันนะคะ แล้วก็ ฝากไม่ได้เลยคือลืมไม่ได้เลยนะคะ คือกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับพี่รักด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่รักด้วยนะคะ คลิปนี้พี่รักต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ